สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็มาพอแอดมินบุญธรรม นำโชคนะครับในวันที่ 24 มิถุนายน 2564เนาะครับเนาะวันนี้แอดมินก็จะไปตามหาตัวเลขโชคลาภเป็นเลขสูตรหวยคำนวณของเซียนสมชายนะครับเพิ่นจะฟันธงให้ตัวใดสำหรับงวดวันที่ 1 กรกฎาคม 2564นะครับก็อยากให้ท่านผู้ชมไปรับชมรับฟังคลิปนี้นำกันเนาะครับ ก่อนจะไปรับชมรับฟังคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรม นำโชคนำเด้อครับเด้อเพื่อตัวเลขของเซียนสมชายอาจจะเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะครับท่านผู้ชมไปติดตามรับชมรับฟัง
ว่าจังไดก็สมชาย
คลิปนี้นำกันเนาะครับเนาะ
ข้างบนก็เน้นเก้านั่นแหล้ว
ข้างบน
เออ วิ่งเก้าก่อนร่องเจ็ดบาดเท่เนี่ย
ปิงเก่าล่องเจ็ด
อืม
มันเป็นสูตรใหม่มากแม่นบ่เนี่ย
บ่แมนสูตรใหม่
ครับ
ขอย่านเห็นเจ็ดมันมาหรูหกเจ็ดงวดแล้ว
อ๋อ
โอ้
อืมมันมันก็ยังมาข้างล่างอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวมืออันมือนั่นฮ้อนให้ตัวใดมีตัวนั่นบ่เปิดเบิ่งย้อนหลังอันเก่าก็ดูอันที่ให้มือนั่นคลิปล่าสุดไปไหมจะได้เปรียบเทียบกันถือกันไหมคะ
นี่เด้อคลิปล่าสุดเด้อ
เออคลิป
ตัดออกไปให้
ที่เฮาลงไปมือนั่นคือตัวนี้มันบ่ค่ะ
แม่นตัวนี้แหละ
ค่ะ โอ้อันนี้คลิปที่จะต่างลงไปแล้วเนาะสมชายเนาะที่ลงไปล่าสุดนะคะ คือตัวนี้
นี่ครับล่าสุด
ค่ะ
ล่าสุดกับวิ่งนี่ละที่เขียนให้มือนั้นที่มือเกียต่างมามือแรก
ค่ะ
ที่เขียนให้ก็มีวิ่งคือเก่ากับเจ็ดเนาะเก่ากับเจ็ดวิ่งเก่าเจ้ากับเจ็ดบัดที่นี่ข่อยมาให้เตียงเก่าให้มา
ค่ะ
มาฟันท่นเก่า
เตียงเก่าเออมาฟันทางเก่าหลายหลายกว่าเจ็ดนะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าเจ็ดมันมาแปดปีนี้มาทั้งบนทั้งล่างร่วมกันว่าแม่นแปดงวดแล้วบ่
อืม
เจ็ดเขามาหลายงวดแล้วเนาะ
แปดงวด เออเข้ามาหลายงวดแล้ว ข้างล่างก็ให้วิ่งสามคือเก่านั่นแหละ
ค่ะ ค่ะ
สามคือเก่าเลขที่
ยังเน้นสามคือเก่าเนาะ
เลขชุดนี่ข้างล่างเนี่ย ที่มันมีเจ็ดสามเจ็ดสี่เจ็ดห้าแปดสามแปดสี่แปดห้านี่ชุดนี้เขาตัดออกหมดเลย
โอ้
เขาเลือกตัดออก
ค่ะ
ข้างบนคือกัน ข้างบนนี่เขาตัดออก ตัดออกสี่สี่เจ็ดสี่แปด
ค่ะ
สองเจ็ดตัดออกไป ที่แรกก็ไม่ได้ตัดไอ้สี่เก่าน้ำเขาแล้วเอาไว้
ซุ่ม ซุ่มกากบาทคือตัดออกว่าจังสันพอ
ตัดตัดออกหมด
โอ้ค่ะ
บัดนี้นี่นี่ละให้แคบเบิ้งหน้าจอไว้ไว้ไว้เบิ้งว่าไอ้นี่ละสุดสุดสุดก้อนหน้านี่
อันนี้คือตัวเก่า
เออบัดที่นี่สุดสุดที่ตัดออกแล้วมันสิเหลืออยู่ประมาณนี้
ค่ะ
อันนี้ไม่ล่าสุด
เออไม่ละสุดให้ลองแคบเบิ้งว่ามันสิเข้าบ่ไอ้พวกที่ข่อย
ชุดนี้
เอาท่านผู้ชมแคปหน้าจอไว้แล้วล่ะค่ะเดี๋ยวเอาตัวไม้ไปเลยแบบนี้เปิดเลย
จับคู่ไว้ให้ เออ บัดที่นี่ตัวไม้ที่ตัดออกไปแล้ว มันสิเหลืออยู่ประมาณนี้
ค่ะ อันนี้ล่าสุดนะคะท่านผู้ชม
อันนี้ล่าสุด
เมื่อนี้ท้ายคลิปเป็นวันที่ 24 มิถุนายน พศ 2564 เป็นเอ่อคำนวณใหม่ล่าสุด วิเคราะห์ใหม่ล่าสุดนะคะเนาะ ค่ะ
คือบ่เห็น
คุณพ่อหวัดดีครับ
สวัสดีค่ะพ่อ
เลขจับคู่ให้มีเพิ่มมาตัวนี้ตัวหนึ่งเพราะว่าหาเนาะหามันมาแรงก็เลยเอามาใส่บนตัวหนึ่ง
ค่ะ
กันมันขึ้นมาน่ะนะ
อื
เอามาใส่เพิ่มเติมแต่ที่เหลืออยู่ซ้ำนี่ละเหลืออยู่สี่สี่เก้า
ม ค่ะ
สองเก้า
ค่ะ
แล้วก็ห้าเก้า
ค่ะ
สองแปดนี่แหละเหลือข้างบนเหลืออยู่ซ้ำนี่แต่แห่งตัวเต็งขอให้เต็งตัวนี้
ค่ะ
ข้างบน
เต็งสองเก้าบ่
เต็งเก้าสอง
เก้าสองสองเก้า
แมนเลขสามตัวเขาจับให้ก็มีอยู่ซ้ำนี่ตัวเต็งของเลขสามตัวก็คือหกกับสาม
อ๋อหกเก้าสองกับสามเก้าสอง
อืม ตัวเต็งที่ที่ที่มากกันนะ
ค่ะ
ที่มากก็คือตัวนี้
เต็งไว้วิ่งเก้าเด่นเก้าเลยเป็นบ่
เต็ง งวดนี้คอยว่ามันต้องเก้าอะนะเพราะว่าเจ็ดมันมาหลายอีดีมาหลายงวดค่ะขวด
ค่ะ คิดว่าปองเก่ามาแน่นอนติ
คิดคิดว่า
โหแสดงว่าวงกลมสีน้ำเงินคือตัวเน้นได้บอกสี่เก้ากับสองเก้านะ
แม่นครับ
อ๋อ เป็นตัวเน้น
ตัวเน้นตัวเน้นมันก็คือตัวสองตัวนี้แหละ
ค่ะ
บัดนี้นี่ข้างล่าง ข้างล่างก็วิ่งสามตัวจับใส่สามก็คือ แต่ผมว่ามักไปทางหาสามพุ่นเด้อ
ครับ
ผมผมผมบ่ได้มักสามหานะ
อืม
ผมมักหาสามแต่
ครับ
หาสาม
แต่เวลานั้นก็คือว่านั่นแหละกลับน้ำอืม
ท่านผู้ชมอ่าอย่ากลับกะกลับ
อืม
สมชายหักมักตัวนี้หาสาม
อืม ผมว่าหามันจะอยู่หลักร้อยนะเอ้ยหลักไอ้หลักสิบ
ครับ
หามที่อยู่หลักสิบก็มีตัวข้างล่างกับตัดออกมาให้แล้ว มันจะเหลืออยู่ประมาณหาสามหกสาม
ค่ะ
หกสี่
ค่ะ
แต่ตัวเต็งมันก็คือสองตัวนี้
ค่ะ
หาสามกับหกสามนาะครับเนาะ
เออ เต็งที่สุดก็คือตัวนี้
วิ่งสามเลยเป็นบอขาล่างนี่
เน้นที่สุดคือหาสาม
แม่นครับให้ให้ชื่อตัวนี้ไว้หลาย
อันนี้แนวทางล่างนะครับ จะสับสนเด้อครับเด้อ
มันจีแบ่งโซนไปให้อยู่ดอก
ครับ
ค่ะ
ล่างฟังนี่บนฟังนี่
ค่ะ
เนี่ยให้วิ่งเจ้าของก็ได้จัดมาแล้วจักจักไหววะหกใบ
บ่จันมาแล้วบ่เดี๋ยวนี้โอ้
ย่าน ย่านบ่ได้บ่ได้ซื้อ
มันบอกขอย่านมันอัน
ย่าน ย่านอันก้อนมาสั่น
หนึ่งย่านอันสองย่านบ่ทันเขา
แม่น
ฟ้าวฟ้าวเด้อพี่น้องเพิ่นว่า
ไอ เพราะว่าปล่อยไปย่ามไดซื้อบ่ได้จักเทื่อเฮ้ย
พับพับจักหน่อยมันคืองอแถพับพับย้อนกลับจักหน่อยนะ
อ๋อ
จัดอันนี้ได้ได้แค่หาได้แค่หาใบ
อ๋อ
อืม
เน้นหาสามเนาะ
เออพับกลับซะก่อนสมชายเพิ่นกับฟ้าวจัดมาเป็นเบื้องต้นแล้วนะคะสำหรับตัวเลขที่เพิ่นเฮ็ดมาบ่ได้เว้าซื่อๆได้อท่านผู้ชมมีโอกาสจัดเลยว่าซั่น
ถ้าปล่อยตัวเลขไปยานสื่อว่าท่านเพิ่นว่าเพิ่นเลยไปจับไปก่อน
เดี๋ยวเด้อถ่ายรูปก่อน ถ่ายรูปไว้ก่อนค่ะท่านผู้ชม อ่าโอเคนะคะ จัดไว้อันนี้มัน
อืม
หาสามเพิ่นเน้น
เน้นสองตัวนี่เด้อแต่บ่หัวามันสิมาตัวตัวไหนบ่ฮู้แต่ผมมักตัวนี้แห้งกว่าตัวนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
หาสามกับหกสามนี่เนาะครับเนาะ
เออ หกตัวนี้มันก็แห้งอยู่แสดงว่าผมมาจะมาเน้นใส่หลักร้อยนำนะหามันฟูขึ้นมาหลักร้อย
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าตัวนี้มันโดดได้ ผมเลยเอามาใส่
ตัวใดโดดได้ตัวใด
สูตรตัวบนเนี่ยมันสิโดดไปข้างบนได้คือกัน
อื
อืมมันสิโดดมันสิบ่นิ่งนะสูตรข้างบนสูตรตัวนี้
ม ค่ะ
ตัวนี้มันก็นั่นแหละมันมีมีงวดเมื่อกี้เนี่ยมันโผล่มาข้างบน
ครับ
แต่เฮ็ดมาเนี่ยเห็นมันโผล่มาสองเทือบ่เทือเทือนึงมันเป็นที่มันออกเจ็ดสอง
อืม ค่ะ ค่ะ
เทือเจ็ดสองน่ะมันก็โผล่ขึ้นมาคือกัน
ค่ะ
กับงวดเมื่อกี้เนี่ยที่เฮ็ด
ในยิบสี่งวดนะครับ ที่ว่าคิดมายิบสี่งวดโดดมาเท่านึง
แม่น โดดมาสอง
โอ้สอง
ชุด
เทือ
เทือครับ
ชุดใดยิบสี่ชุดล่างหรือชุดบนยิบสี่นี่
เฮ็ดมาพร้อมกันหมดสู่สู่สู่สูตรทั้งสามทั้งสามทั้งไอ้นี่นี่นี่
ค่ะ
นี่ มันที่เป็นเฮ็ดมาตั้งแต่เฮ็ดเลขมามันที่พร้อมกันหมดเลย
ค่ะ
ครับ
เออยี่สิบสี่ยี่สิบห้างวดนี่หมดทั้งทั้งสี่สูตรนี่หนึ่งสองสามสี่นี่กว่าที่เฮ็ดตั้งแต่คอยเริ่มเฮ็ดมานั่นมันยี่สิบสี่ยี่สิบห้าสูตรยี่สิบห้างวดนี่คือกันหมดแต่หากสูตรที่อยู่ได้แน่นเหนียวที่สุดก็คือตัวแดงๆนี่
ค่ะ เหนียวที่สุด
ครับ
สุดที่อยู่โดนที่สุดจักงวดก็ค่ะ
เออที่
ตัววิ่งนี่
ตัววิ่งนี่ ตัวนี้สิรุดหน่อยก็มูในสี่สูตรนะ
ค่ะ
ตัวนี้สิรุดสิพลาดหน่อยก็มูคือว่ายี่สิบสี่งวดยี่สิบสี่งวดนี่รุดเทือเดียว ซุ่มนี่รุดสี่เทือสามเทือสี่เทือนี่ซุ่มเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ตัวนี้รุดรู้ก็มู ตัวนี้ แต่ของนั้นมันมันเป็นเลขที่จับคู่คือว่าตัวนี้มันสิอยู่แต่บนน่ะนะ
โอ้ถือว่าโดนได้ยี่สิบกว่าเนาะ
ครับครับ
ค่ะ
ก็เลยเอามาจับใส่บน อันนี้มันกระโดดไปบนไปล่างได้
ค่ะ
ตัวนี้ก็อยู่ตาราง
อืม
ที่เฮ็ดมาแล้วมันเป็นมันมันลักษณะนี้แหละ
แสดงว่าสูตรนี้โอเคหลาย
ตัวนี้คนนี้เห็นคักกูมูจังว่าความมั่นใจมันคักกูมู
ค่ะ ตัวนี้คือสิโอเคกว่าหมูเพราะว่ามันหลุดหน่อยกว่าหมู
มันรุดหน่อยกูมู
สูตรนี่แม่นบ่
เนี่ยตัวเนี้ย
คันท่านผู้ชมอยากจับเองก็คือให้จับสูตรนี้ก็ได้แม่นบ่คะ
โอ้แต่เพิ่นเดินไปทางเด็กเก่าเนาะให้ให้เดินไป
ให้สายเก้าจังว่าขอยจับเลขสามตัวเขาจับใส่เก้าให้
ครับ ครับ
เขาก็จับมาหลายอยู่ดอก แต่หากข่อยคิดว่ามันสิหลายตัวโพดอะนะ
ค่ะ
ข่อยเลยให้ซ้ำนี่
แมนยูเซียนไฮไลท์มันก็คือลงทุนหลายคันไฮหน่อยมันก็แคนแคนเขา
ให้ซ้ำนี่ เออให้หลายคือว่าแหละมันแมน อืม
แคนเขาแล้วได้ท่านผู้ชมแตะกอนเนี่ยโอ้หลายหลายค่ะ
ข้อยก็เข้าใจอยู่ดอกเพราะว่า
บัดนี้เพิ่นกับพิจารณาพยายามแบบเอาแบบหาทางเลือกให้มันบ่
อืม
ให้กระชับที่สุด
แมนให้ให้หน่อยให้หน่อยที่สุดลงทุนหน่อย
ให้ลงทุนน้อยที่สุด
อืม
ที่สุดนะคะ
คิดเบิ่งขนาดถึงยังติดลบเนาะ <laughs> ผมก็งูอยู่ดอกว่ามัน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 หลายเนาะมันหลายแหละเวลาเฮานั่นมันก็หมดหลาย
ก็ให้ตัดเอาเนาะครับเนาะ
ก็ให้ตัดเอา
ครับ
ก็วัดดวงกันอะว่าแต่ตัวที่เฮาตัดออกมัน
ครับ
บันนี้เลขบนนะคะท่านผู้ชมสมไส้เพิ่นไห้ศูนย์เก้าสองศูนย์เก้าสองหนึ่งเก้าสองหนึ่งเก้าสองสองเก้าสองสองเก้าสองสามเก้าสองสามเก้าสองห้าเก้าสองห้าเก้าสองหกเก้าสองหกเก้าสองเพิ่นเน้นที่สุดคือหกเก้าสองกับสามเก้าสองวิ่งเก้ามาแน่นอนตัวนี้เพิ่นว่า
อืม อืม
ยี่สิบสี่งวดหลุดงวดหนึ่งแมันบ่ค่ะ
แม่นสูตรนี่ยี่สี่งวดรุดงวดหนึ่ง
อื มสองตัวเน้นสี่เก้ากับสองเก้านะคะท่านผู้ชมสี่เก้าสองเก้าเก้าสี่เก้าสอง
ให้เน้นเป็นหลัก
ให้กลับทากลับนะคะ
มันก็ต้องกลับแล้วเพราะว่าเขาบ่ฮู้ว่ามัน
เอ่อตัวสองแปดเด้ตัวกันมันบ่
สองเออโตวกันมันจ้ะ
อ๋อสองแปดสิเป็นตัวกันห้าเก้าเด้ห้า
หาเก้าคือกันกันคือกันเพราะว่าก็จับหาเพราะว่าหามันมาแห้งนะ
ห้าเก้าเป็นตัวกันนั่นบ่ ค่ะ
เขาเลยเอามาใส่บนทำเนาะกันพลาดนะ
อืมกันพลาดท่านผู้ชม
กันพลาด ก็เลยเอาเอาเอาหาข้างล่างกันขึ้นมาบนน้ำตัวหนึ่งนะ
ค่ะ
ครับ
อืม ก็เลยกันพลาดไปซะ
เอา วันนี้เลขล่างนะคะท่านผู้ชมเพิ่นว่าให้วิ่งสาม
คอยก็อยากเอาเก้าลงไปล่างอยู่ดนดอก แต่มันน่ะ
ค่ะ
หวยตัวนี้มันดังคักบนนะ
ครับครับ
โอ
คอยเลยบ่อยาก้เอาลงไปใส่มันสิ
โอ
มันสิส้นกับมันก็เจ้าหลายคักบนนะ
้ แต่ว่าคันคันแฟนคลับสิเอาหาเก้าเก้าหาแบบว่าบนล่างกับบ่ว่ากัน
อืม อืม
แล้วแต่มันบ่
แม่นครับ
ค่ะ เอาพิจารณาเอาตัวเลขมันก็บ่รู้เนาะสมชายเนาะ
มันบ่ฮู้หรอกครับ
เจ้าสิเอาบนหรือล่างก็ให้ใส่ดุลพินิจพิจารณาของเจ้าของเอง
อืม แต่แต่แต่ผู้เฮ็ดก็ยังมีบุญมีรางนะครับ
ครับ
แต่แต่แต่เฮาผมผมเรียนให้ล่างก็คือล่างต้องหลายนะ
ครับ
บนก็กันนะกันกันกันใจหลาย
เน้นหนัก เน้นหนัก คือเน้นหนัก
เฮ็ดได้จักมือนะครับ สูตรนี้นะ
เฮ็ดได้หลายมื้อแล้วแต่ว่าบ่ทันได้บ่ทันได้
มาหาเจ้า
ครับ
ไปบอกเออ
อยู่เมื่อนั้นนั่น
ครับครับ
เออ
ได้ฝันเกี่ยวบ่ครับเนี่ย
ฝันนั่นอยู่ฝัน
เจ้าฝันบ่
ได้ฝันดีบ่
ฝันว่าได้อุ้มลูกสาวนั่นมันมันขี่ใส่
อ๋อ
เจ้าฝันฝันว่าจังไหน
ครับเอ้าแสดงว่าสิได้เงินตัวนี้
ผมก็คิดว่าอยู่
อ๋อ
ฝันว่าได้อุ้มลูกสาว ลูกสาวขี่ใส่
เมื่อเจ้ามานั่นน่ะเมื่อเจ้ามาเมื่อนั้นน่ะ
บ่
มันยังมาขึ้นกับฝันโอ้ย
อ๋อ
ข่อย
ครับ
บ่เป็น
มามื้อนั้นบ่เห็นเจ้าข่อยขี่กายไปสองมือพุ่นเด้
บ่
เออมื้อนี้สิเป็นรอบที่สามแล้วเด้นี่มาหาเจ้านี่ ค่ะ เพราะว่าบ่ได้นัดไว้เนาะพ่อเนาะ
อืม
กะแบบว่าย่านเพิ่นบ่สะดวกหั้นนะ
อืมก็บ่ได้โทรไปหาเนาะบ่ได้ไอ้นั่นนะอืม
เอามื้อนี้ก็ โทรบอกหน่อยเด้อ
เออเดี๋ยวแต่มัน
จะโทรบอก
หลัง
มีคาดเคลื่อนหยังสิโทรไปบอกอีกเทื่อนึง
โลด คันเห็นของเจ้าข่อยก็สิโทรกลับดอก
หลังจากเฮ็ดสูตรแล้วเพิ่นก็ฝันดีฝันว่าได้อุ้มลูกสาว ลูกสาวขี่ใส่มือบ่มันสิโชคดีแต่บ่ก็ซั่น
ขี่ใช้มือเลยบ่
อุ้มใส่มันขี่ไทยนะ
โอ
อ๋อ้
แต่ข้อยฟันลักษณะนี้มันก็ส่วนมากมันก็สิได้รับเงินน่ะจักสิเป็นเงินเดือนหรือจักสิเป็นเงิน
เนาะ
เทวดาส่งให้ก็บ่รู้จัก
ตาฝันแบบ
สา
เออ
นี้ก็ส่วนมากเป็น
ธุ
แต่เออ
เงินเทวดาละ
ขอให้มันเป็นเงินเทวดาให้
ครับ เงินเดือนมันได้ประจำอยู่แล้ว
อย่าให้เป็นรับเงินเดือน
เนาะพ่อเนาะ
อืม
ขอให้เป็นเงินเทวดามันจังสิได้สองเด้งเงินเดือนก็ได้เทวดาก็ได้เนาะพ่อเนาะ
อืม
เอา
ฟันไหนเลยนะครับ ผมขอบอกว่าฟันไหนเลย
ครับ
ตัวนี้คอยฟันเลย
ฟัน สองเก้าเก้า
สองเก้านี่
เออ
สอง
บอกกับห้าสามเนาะ
อืมคอยฟันไหนเลย
บนนี่สองเก้าล่างนี่ห้าสามนะครับเนาะ
งวดนี้คอยมั่นใจครับกูสูงวด
ครับ
อื ม ค่ะ
โอ้ ตรงๆกับหลายสำนักอยู่หาสาม
จังว่า
แนวทาง
ครับ
ขอยานมัน
ท่านผู้ชม
ขอยานมันซื้อบ่ได้เขาเลยบ่ซื้อไว้ก่อน
ครับ ครับ
ค่ะ
ตัวนี้เขาก็ได้แค่ใบเดียว
โอ้ฝ่าวฝ่าวไปซื้อไว้ค่อยมาปล่อยสูตร
สองเก้าบ่
เออเขาได้ใบเดียว
โอ้
ครับ
ข่อย
ฮะ
ข่อยบ่ทันได้ปล่อยไง
บ่
เขาเจ้าสิเอาแล้วหมดเนี่ย
ครับ
โอ
เขาเอา
้
เขาเจ้าสิเอาตัวนี้บัดที่นี่ข่อยข่อยทู่ล็อกร้านไปเรียบร้อยแล้ว
โอ้ตัวใดเขาเจ้าตัวใดโทรล็อกนั่น
เออ ตัวนี้อะ
โอ้เก้าสอง
ห้าสาม
ห้าสามบ่
อืมข่อยล็อกไว้ก่อนแล้ว
เอาอันที่แรกเขาเจ้าว่าสิเอาตี
เออ
เราจะได้บ่านี้
ถ้าข่อยปล่อยหัวออกไปปุ๊บถ้าร้านมันเข้ามากคือว่าข่อยบ่ได้ลอตเตอรี่นะ
โอ้เพราะ
ครับ
บัดที่นี่
เพราะฉะนั้นเจ้าต้อง
ครับ
ข่อย
ซื้อไว้ก่อนที่สิปล่อย
ซื้อไว้ก่อนค่อยปล่อย
เออเออข่อยยังว่า
ท่านผู้ชม
มันยังซื้อได้ไว
ท่านผู้ชมต้องให้สิทธิ์ผู้เฮ็ดสะก่อนนะคะ เพิ่นกะอาบ่ว่ากันนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเฮานี่หูพร้อมกันนะคะ
นี่เขาได้ใบเดียว
อ๋อ อันนี้เป็นแนวทางล่าง โอ้ย แนวทางบน
บน
แนวทางบนไปเก้าสองครับ
ก็ได้ใบเดียว
อันนี้เพิ่นก็หาจัดไว้ได้ใบเดียว
มันบ่มีไอ้ซุ่มซุ่มเนี่ยมันมันบ่มีซุ่มซุ่มซุ่มเน้นมันบ่มีตัวนี้ก็บ่ได้
ครับ ครับ
ค่ะ
อ๋อมันบ่มีแล้ว
มันบ่มี
หาหมดแล้วเนาะมันบ่ได้
อืม
อืมมันได้มันได้ใบเดียว
ครับครับ
อ่าก็ขอขอบคุณเซียนสมชายหลาย
อืม
ๆ นะคะสำหรับตัวเลขโชคลาภ
ครับครับ
ลองเบิ่งหามันมันมัน
เฮ็ดสูตรแล้วก็จัดไว้ก่อนแล้วนะคะล่างวันก็สิอยู่น้ำเพิ่นขอให้เพิ่นมีโชคลาภท่านผู้ชมที่แบ่งปันของเฮาคันผู้ใดเข้ามาติดตาม
อืม อืม
ครับท่านผู้ชมนี่ก็เป็นสูตรหวยคำนวณของเซียนสมชายนะครับเซียนสมชายเพิ่นก็มาให้มาหลายชุดนะครับหายหลายโตแต่แอดมินใจเอาชุดเน้นๆมาให้ฝากท่านผู้ชมนะครับเนาะแนวทางบนเพิ่นให้สองชุดนะครับ เป็นเลข 29 และ 49 นะครับ บน 29 และ 49 นะครับ ส่วนแนวทางล่างนะครับ เป็นเลข 53 และ 63 นะครับ 53 และ 63 ครับท่านผู้ชม ถ้าท่านผู้ชมชื่นชอบตัวเลขของเซียนสมชายก็เอาไว้เป็นแนวทางเด้อครับ เด้อเพื่อมันเป็นตัวเลขโชคลาภตัวเลขที่มีรางวัลเนาะครับเนาะในงวดวันที่1กรกฎาคม 2564 นะครับครับท่านผู้ชม ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินบุญธรรม นำโชคนำเด้อครับ เด้อ ตัวเลขที่แอดมินนำเสนอไปกับเป็นแนวทางเด้อครับเด้อการลงทุนก็มีความเสี่ยง100%นะครับก่อนจะลงทุนก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดีๆก่อนลงทุนเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ จงโชคดีมีโชคลาภกันทุกคนเด้อครับเด้อสวัสดีครับ